แล้วก็พามาดูด้านบนนะครับด้านบนก็มาลูกค้าเพิ่มปลั๊กนะครับก็คือจุดนี้ก็ใช้ปลั๊กเก่าไปนะครับ ส่วนนี้ก็คือลูกค้ายังไม่ใส่ตู้คอน sumer นะครับลูกค้างบหมดนะฮะก็เลยใส่เบรกเกอร์ธรรมดาจริงๆลูกค้าไม่ต้องการเบรกเกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่า เบรกเกอร์นี้ผมต้องแถมให้นะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของกระแสไฟเกินตัดช็อตตัดนะฮะ สาย 2.5 15 แอมป์นะครับ โอเคครับก็พาไปดูเรื่อยๆครับงานเดินท่อไร้สายตรงนี้ผมก็เดินงานเดินไฟด้านบนนะครับเสร็จแล้วนะครับ ผลมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับพาลูกค้าพาดูชมเรื่อยๆครับ ด้านบนก็ไม่เยอะเท่ากับชั้นล่างนะครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กกับสวิตช์ไฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนอก ก็ออกมาจาก ข้างในแล้วก็มาตรงห้องทางบันได1จุดนะครับก็มีปลั๊กไฟด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็ข้างบนก็มีไม่เยอะครับเดี๋ยวมีห้องนอนห้องนอน ส่วนห้องนอนตรงนี้ก็มีสวิตช์ไฟกับปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟรุ่นเก่าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็มานะครับท่อสี่หุ่นนะครับ นี่ฝากผลงานด้วยครับ งานเดินท่อไร้สาย ใหม่